สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุลต่าน ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องผมนะครับ ไม่ว่าท่านที่เข้ามาทาง YouTube ก็ดี หรือจะเป็น Facebook Page ร้อยดาวกระทบดวงก็ดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยครับ สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนของท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ราศีกรกฎ แต่จะเป็นคำพยากรณ์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ทีนี้ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมก็ขอเข้าเรื่องในหมวดคำพยากรณ์เลย สำหรับดวงชะตาของลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับ ตัวท่านเองนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกก็จะมีดาวพระอาทิตย์อังคารมฤตยูเสาร์ทำมุมเบียนลัคนาราศีกรกฎนะครับ จึงส่งผลทำให้ดวงชะตาท่านในเดือนนี้มักจะมีเรื่องเครียดๆเข้ามาดำเนินการอะไรก็มักจะติดขัดบางทีขาดความราบรื่นครับ บางท่านก็มักจะขัดแย้งกับคู่ครอง หุ้นส่วน คู่สัญญา มักจะมีเรื่องวุ่นๆเข้ามาในครอบครัว ในด้านสุขภาพของลัคนาราศีกรกฎก็ต้องระวังเจ็บป่วยไปบ้าง หรือบางท่านเจออุบัติเหตุการผ่าตัดเกิดขึ้นครับ บางท่านก็รายนิดนึงต้องระวังคดีความ บางทีมีศัตรูเกิดขึ้นได้ ก็ขอให้ลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้มีสติในการใช้ชีวิตไว้ก่อนนะครับ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวพระอาทิตย์จะยกย้ายราศีออกไป เรื่องที่เครียดก็คงจะเบาลงบ้างครับ แต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินของลัคนาราศีกรกฎนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวอาทิตย์เป็นดาวการเงินจะจรเข้าสู่ภพที่เรียกว่าพันธุ ลัคนาราศีกรกฎนะครับ หลายท่านอาจจะมีเรื่องให้เสียเงินเสียทองนะครับ ไปกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องญาติพี่น้อง บางทีชีวิตมักจะเจอแต่เรื่องให้ต้องจ่ายเงินนะครับ พูดง่ายๆว่ามีรายจ่ายมากนั่นเอง แต่อย่างน้อยช่วงครึ่งเดือนแรกครับ ยังมีพฤหัสบดีตรีโกณถึงดาวพระอาทิตย์ที่เป็นตำแหน่งนิจนะครับจึงส่งผลทำให้การเงินของตัวท่านเองยังพอที่จะหาเงินได้ครับ แต่อาจจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือบางทีหาเงินด้วยความเหน็ดเหนื่อย หาเงินบางทีก็กว่าจะได้เงินแต่ละทีก็มักจะล่าช้า แต่ตัวท่านเองก็ยังพอที่จะมีดวงที่จะได้เงินครับ พอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับ ดาวอาทิตย์การเงินจรเข้าราศีพิจิก มีดาวพระศุกร์นำหน้าครับ จึงส่งผลทำให้การเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้น ตัวท่านเองก็ยังพอที่จะหาเงินได้บ้างนะครับแต่อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ภาระรายจ่ายนะครับ มักจะเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องของการงานของลัคนาราศีกรกฎนั้น ในช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวบาปเคราะห์จะทำมุมเบียนลัคนาค่อนข้างเยอะ จึงส่งผลทำให้การงานลัคนาราศีกรกฎมักจะติดขัดไม่ราบรื่น มักจะเจอแต่ทางตันนะครับ ที่ทำให้ท่านต้องกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่ง สภาพจิตใจก็มักจะอึดอัดและเครียดบางท่านก็อาจจะเจอจุดเปลี่ยนในด้านการงานครับ ดำเนินการอะไรก็มักจะล่าช้า มักจะมีเรื่องให้เสียเงินระหว่างทางตลอดทางเสมอครับ สำหรับใครนะครับที่ว่าจ้างใครทำอะไรอยู่นะครับก็ต้องระวังขัดแย้งกับคู่สัญญาหรือไม่ก็คนร่วมงานได้ด้วยนะครับหากท่านดำเนินการอะไรก็ตามแต่ท่านจะต้องติดตามให้ดีนะครับแล้วก็ในภพพันธุในดวงชะตามีดาวอาทิตย์อังคารทับ สำหรับใครนะครับที่ทำงานกับครอบครัวหรือญาติพี่น้องก็มักจะเจอแต่ความวุ่นวายพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์ยกย้ายราศีออกไปลัคนาราศีกรกฎเรื่องที่เครียดก็จะเบาลงนะครับแต่ก็อาจจะไม่ทั้งหมดสรุปนะครับลัคนาราศีกรกฎในเดือนนี้ทำอะไรก็มักจะเกิดปัญหานะครับเรื่องบางเรื่องก็ขอให้ท่านปล่อยวางไปบ้างสำหรับท่านเองนะครับที่มีธุรกิจเป็นของตนเองก็ไม่ควรขยายงานมากหรือทำอะไรสำคัญสำคัญในระยะนี้ครับ วาสนาเกี่ยวกับเรื่องความรักของลัคนาราศีกรกฎนั้นสำหรับท่านเองนะครับที่มีคู่ครองอยู่แล้วมฤตยูอังคารอาทิตย์จะทำมุมฉากเบียนดาวพระเสาร์ครับจึงส่งผลทำให้ความรักไม่ราบรื่นดำเนินการอะไรมักจะติดขัดบางทีเพราะว่าคู่ครองเป็นเหตุครับต้องระวังคู่ครองไม่ลงรอยกับญาติพี่น้องหรือบางทีขัดแย้งกับคู่ครองเพราะเรื่องทรัพย์สินครับและเป็นช่วงที่ท่านต้องมีสติในการใช้ชีวิตคู่ไว้ให้เยอะพอในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับเรื่องร้อนใจก็จะเบาลงไปบ้างนะครับแต่ท่านก็ไม่ควรประมาทในการใช้ชีวิตคู่ครับสำหรับท่านที่ยังโสดหรือยังไม่มีคู่ครองนั้นในเดือนนี้นะครับโดยมากดาวบาปเคราะห์มักจะเบียนภพปัตตนิค่อนข้างเยอะหากท่านรักใครชอบใครสักคนหนึ่งในระยะนี้ก็มักจะถูกขัดขวางบางทีความรักมักไม่ราบรื่นบางท่านก็มักจะเจอคู่แข่งเข้ามาหากท่านจำเป็นต้องเข้าหาจริงๆนะครับโชคทางความรักก็อาจจะพอมีบ้างนะครับก็คงจะเป็นช่วงครึ่งเดือนหลังครับ สำหรับลัคนาราศีกรกฎนั้นคงมีเพียงเท่านี้